อ่า โอเค เริ่มแล้วใช่ไหมโอเค ตอนนี้กำลัง กำลังจะ เอ่อ เอา กับข้าว ไปให้ยาย นะแล้วก็ไปดูด้วยว่ายายไม่ค่อยสบาย อือฮึ อ่าตอนนี้เรากำลังเดินทาง โอเค เออ พอดี จะถาจะอธิบาย ให้ เข้าใจ ในความ ความ ความในใจ ของแม่ เราจะต้อง เอ่อให้ความในใจ ให้มันยุคว้ย ให้มันยุค ในยุคปัจจุบัน วันนี้ จะเป็นในส่วนของ เอ่อส่วนของ ห้องครัว นะ ก็ ทุกครั้ง ที่เข้ามาในห้องห้องครัวเนี่ย มันก็อดไม่ได้กับการที่จะต้อง ให้ช่วยบอกอะให้ช่วยทำนิดนึงเพราะว่า เออทุกคนมันก็ต่างมีเวลาของใครของมันนะแม่ก็มีงาน นะโบนัสก็เรียนโบนัสก็ทำงานพ่อก็ต้อง เว้นไว้ให้เขาแล้วกัน คือ ในส่วนของในบ้านเนี่ยจริงๆแล้วที่ผ่านมานะ ถ้าแม่ ไม่ได้เป็นเหมือนปัจจุบันเนี่ยมันมัน มันเอ่อมันก็ไม่มีปัญหา สามารถทำได้โดยที่ไม่ปิปาก นะ จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ แม่บ้านหนึ่งวันเนี่ยมันมันก็คือหนึ่งก็คืออาทิตย์หนึ่งก็คือครั้งเดียวเนี่ยมัน มันไม่สามารถที่จะทำให้ความสะอาดได้ รู้สึกจะพูดเกริ่นมากไปแล้วเอาเป็นว่าเรื่องในห้องครัวก่อน ถ้าคำพูดที่จะเอ่อแนะนำ นะให้ลูกทั้งสองคนเนี่ย เอ่อช่วย อะไรอะช่วยทำให้มันแบบ สำหรับส่วนรวมด้วยคือต้องช่วยกัน เพราะแม่คิดว่าการทำ เอ่อทำความสะอาดอะทำให้ความให้เรียบร้อยเนี่ยในครัวเนี่ยมันเป็นเรื่อง normal เป็นเรื่องปกติมากๆที่ ที่เราโอ๊ย ก็เลี้ยวอยู่นี่จะอะไรนะ แม่งสัตว์เอ้ย อืม คนเรานะ อ่ะ ต่อ เอ่อ คือการทำ การทำ ทำการ เอ่อ ทำในครัวเนี่ย ทำอาหารทำอะไรเนี่ย ถ้าที่เท่าที่จำได้เนี่ย คือพยายาม คือจะบอกประจำว่าให้ช่วยทำตรงนี้ตรงนี้ แต่หมายถึงว่าวันนี้ไม่ใช่แม่จะเป็นการคอมเพลนหรืออะไรตั้งแต่ แต่มันเป็นการ คำพูด ครั้งสุดท้ายแล้วกัน เอาง่ายๆ ครั้งสุดท้ายแล้วกัน